เออ ทำไงนะแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ถึง
เบอร์เกอร์ เอาเอา
สับ
อุ้ย
เอาไปไหนอะ
ก็วิ่งโดนวาร์ปไง
เนื้อสับแล้วโยนมาครับไม่ต้องวิ่งมาเอา
โอ้ยมันโดนเข้าวาร์ปพอดีมันโดนดูด
เล่นกับวาร์ปใหญ่เลย โยนมา ก็อะไร แล้วก็มาเสิร์ฟ เอา เสิร์ฟได้เลยสองอันเห็นจานไหมข้างบน ไม่รู้สับ
อะไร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  ไม่เห็นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
มัวแต่ดูอย่างอื่นอยู่ไง
เดี๋ยวลูกค้าบ่น
ชีสชีสโยนขึ้นไปก่อน เอ้าโยนไม่ถึง ทำไมอ่ะ ทำไมโยนไม่ถึงอ่ะ เชอะ
ต้องโยนเอาเนื้อมาโซนฝั่งนี้ให้หมดอ่ะ แล้วจะอยู่อยู่กลางคนหนึ่ง อืม เอาเนื้อทิ้งไว้ฝั่งเนี้ยให้มันสับเอาไว้สับ อ้าวโยนมาที่
อันนั้นมันดูดอ่ะว้ามันดูดอ่ะอือ
ชีส
อันนี้เสิร์ฟได้ยัง
อ๋อ จำได้แล้ว
อ้าวไปยังไงวะน่ะ เข้าวาร์ปใช่ไหม แวบ
เอา จะเอาชีสไปหั่น
ฟังหมด ว้า ว้า โยนลงไป
อืม
เอาพี่เอาไปเลยครับพี่โยนครับไปแล้วไปแล้วโยนเสร็จก็ไปแล้ว เราไม่ควรโยนอาหารเล่นนะคะทุกคน ใครสั่งใครสอนให้โยนอาหารสิฮะ ไม่ดีนะ
น่าจะเลย
โยนลงไปเอาเนื้อไปปีเอาเขาวับทำไม
ชีสกะหล่ำ
กระหล่ำสับ
ชีสกะหล่ำอืม ชีส ชีสชีสชีส แม่นอะ <laughs> ชีส เฮ้ย
เอาดูเชฟทำอาหารเสียหมดเลยเชฟ ไม่อะ
ไม่เห็นจริงเหรอเมื่อกี้
ทำไม
ไม่เห็นจริงเหรอถามจริง
ทำไมอะเชฟ
แดดกระแทกตกเลยอ่ะ
ไม่รู้ ทำไมอะเชฟเชฟไม่หลบอะเชฟ
ทำทำไม่ถูกทำอะไรต่อวะเนี่ย
งงเลยงงเลย
งงดิกำลังจะเสิร์ฟเมนูแรกโดนลัดคิวเนี่ย
เมนูไหน เมนูไหนเนี่ยเมนูไหนเนี่ยไปหาเนื้อก่อน ไหนแน่เนี่ย แก้แค้นเหรอ
เออ
ว้า เอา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  เชฟโลกเชฟโลกเหรอครับเชฟเชฟอย่าโลกสิครับ เชฟไม่โลกนะครับ เฮ้ย ชีสไปไหนวะชีสอยู่ไหนวะเอาเชฟนิ่งทำไมครับเชฟ เฮ้ย
โอเคครับมาแล้วมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เชฟงงอยู่
เนื้อเนื้อสุกแล้วนั่นนะวิ่งเอามาเอามาหั่นทำไมเชฟ บอกจะเอาสามดาวไม่ได้สักดาวเลยครับ ทำไมทำงานอ่ะเชฟ
เชฟว่าเปลี่ยนด่านดีกว่า
แบบเมื่อกี้มันก็ดีนะ ทำไมอ่ะ นี่นี่เลย หนึ่งดาว งงวะเนี่ยทำไมเล่นได้แค่หนึ่งดาวอะ เอาเงียบหายไปไหนน่ะน่ะ
ที่ได้หนึ่งดาวน่าจะเป็นเพราะว่า มัน มันสลับอะแล้วเวลาไอ้นี่มันตำแหน่งไม่ได้อะ ต้องลองดูอะ ขาดอีกกี่ดาวนะ
ห้าดาวค่ะ
เลยอันนี้ก็ได้เนี่ย โอ้ขาดเยอะอยู่นะ
เออ คืออะไรนี่ ไก่มันฝรั่งโยนมาโยนมา อ้าว
อ้าว
ไก่ไก่มันยังไม่ตายอ่ะ ทำไงอ่ะ แย่เลย
ประเด็นคือจาน เอาจานมาวางฝั่งนี้เยอะ ไก่
โยนไก่มาครับ อืมโยนยังไงวะเนี่ยโยนแนวทะแยงก็ได้ด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยน
นี่ มันฝรั่งมันฝรั่ง โอ้ย <laughs> ทำได้ ทำได้ไง
อะ
ทำได้ไง ขอมันฝรั่งขอมันฝรั่ง
ตอนนี้ได้จานมาก เอาจานมา อืม แตก แตกแล้วหนึ่ง
เอาเอาเขาวิ่ง <laughs>
มันน่าไม่หายหรอ ไม่น่าผ่านดูแล้ว ไม่หมดเลย
มันฝรั่ง ไก่
ไก่จานไม่มี ให้จานน้อยเกิน
เออให้จานน้อยเกิน
มันจะไปทันได้ยังไง
ยาสละชีพเลย <laughs> สละชีพไปส่งจาน
สละชีพเพื่อออเดอร์นี้
ไก่มันฝรั่ง มา
ไม่โดน
โยนไม่แม่นนี่หว่าไงโยนลงน้ำทำไมครับทิ้งอาหารลงน้ำทำไมครับให้อาหารปลาเหรอครับฮะ ปลาน่าจะอิ่มแล้วนะ
ป้าบอกอยากกิน
เออ
ยังไงก็ต้องรอจานอยู่ดีอ่ะ
มันฝรั่ง
จาน ไม่น่าทันจะทันไหมขออันนึง โอ้โห มันฝรั่งเหรอ เอ้า
อืมโยนแม่นอีกตกลงถังขยะ
เอา
<laughs>
เอ้าอันนี้ไม่เสร็จเหรอ
ทำไมยังทอดไม่เสร็จ เชฟงงครับเชฟ
เคฟมัวแต่งงจานเนี่ย